สี่เหตุผลว่าทำไมถึงต้อง Hoops Thailand ข้อแรกนะคะที่ Hoops Thailand มีสินค้าบาสเกตบอลให้เลือกครบครัน ทุกอย่างที่คนเล่นบาสต้องการ ข้อ สอง ค่ะที่ Hoops Thailand มีบริการที่ยอดเยี่ยมทั้งก่อนการขายและก็หลังการขาย ข้อ สาม นะคะ พนักงานของพวกเราทุกคนมีความรู้ความเข้าใจในสินค้า พนักงานได้รับการอบรมเป็นพิเศษจากนักกีฬาของเรา ข้อที่ สี่ ไม่ว่าลูกค้าจะอยู่ที่ไหนอยากจะลองรองเท้า Hoops Thailand ก็มีสาขาให้บริการมากมาย หรือจะยิ่งสะดวกเข้าไปอีกลูกค้าสามารถสั่งออนไลน์จัดส่งถึงบ้านเลยนะคะ
เดือนนี้นี่คือ สองสาม เอช ดับเบิลยู คิว วาย ใส่โค้ดส่วนลดทุกการสั่งซื้อนะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง ยี่สิบสาม Mania วันนี้เราทั้งสองคนนะไม่ตัวกันไม่ได้ก็มีอยู่กับทุกคนเช่นเคยค่ะ วันนี้มีการแข่งขันเพียงแค่ สอง คู่นะคะ เป็นเกม สี่ ของ Playoff รอบ สอง คู่ที่เหลืออยู่ มีอะไรเกิดขึ้นบ้าง เราทั้งสองคนจะเล่าให้กับทุกคนฟัง และตอนนี้ค่ะเพื่อนๆฤดูกาลของ เอ็น บี เอ ก็เข้มงวดขึ้นเรื่อยๆ แล้วค่ะ ตอนนี้เรากำลังจะเข้าสู่นัดชิงสายแล้วนะคะเพื่อนๆเราจะเข้าสู่ เอ็น บี เอ Finals แล้วดังนั้นความมันแบบนี้ไม่อยากให้ใครที่พลาดเลยนะคะ
อืม
ใครยังไม่มี เอ็น บี เอ League Pass ค่ะ รายละเอียดทั้งหมดตูจะใส่ไว้ให้ที่คอมเมนต์แรกด้านล่างเลยนะคะ และถ้าหากว่ามองหาสินค้าเกี่ยวกับ เอ็น บี เอ ต้อง Hoop Station เลยค่ะ ดับเบิลยู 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 ดอท ฮูปสเตชันทีเอช ดอท คอม อย่าลืมใส่โค้ดส่วนลดไปด้วยนะคะ สองสาม เอช ดับเบิลยู คิว วาย ใส่โค้ดส่วนลดทุกการสั่งซื้อเลยค่ะ ถ้าหากอยากจะได้ลูกบาสไปซ้อมมือนะคะ ตอนนี้ดูบาสอาจจะอยากอยากอยากฝึกยิงค่ะ ต้องตะกร้าด้านข้างนี้เลยนะคะ Spalding ค่ะ ลิงก์ไปที่ Shopee นะคะ เป็นการสนับสนุนพวกเราอีกทางหนึ่งก่อนที่จะเข้าสู่คอนเทนต์ในวันนี้อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะ ถ้าหากว่าใครยังไม่ได้กด subscribe อย่าลืมกด subscribe ด้วยค่ะ แต่ก่อนอื่นต้องขอแสดงความยินดีกับ Dallas Mavericks ด้วยนะคะ ที่ได้สิทธิ์หวย draft อันดับหนึ่งไป อยากจะบอกว่ามันเป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์มากเลยค่ะไอ้เมเน่ตูตื่นเช้ามาก็เปิดโทรศัพท์ดู
จริงครับ
ฮะ Dallas ได้สิทธิ์หวย draft อันดับหนึ่งเลยเหรอเนี่ย
จริงครับ ต้องเป็นอย่างที่แอดมินตูนพูดนะครับ ต้องขอแสดงความยินดีกับ Dallas Mavericks มากๆเลย เพราะว่าโอกาสในการได้สิทธิ์หวย draft อันดับหนึ่งของพวกเขาเนี่ยต่ำเพียงแค่ หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์
มันน้อยมากอ่ะ
กระโดดจากอันดับ สิบเอ็ด นะครับ ขึ้นมาคว้าอันดับหนึ่งเฉยเลย นี่ถือว่าเป็นหนึ่งในโอกาสที่ต่ำมากๆนะครับในประวัติศาสตร์ของ
อืม
เอ็น บี เอ แต่ว่าได้สิทธิ์ draft อันดับหนึ่ง เรื่องเหล่านี้เนี่ยนะครับมันเป็นเรื่องที่ทำให้แฟนบาสอย่างพวกเราทั้งโลกรวมไปถึงแฟนบาสทั้งโลกมีการพูดคุยว่านี่มันหวยล็อกหรือเปล่า เพราะว่าทาง เอ็น บี เอ เนี่ยไม่ได้มีการถ่ายทอดนะครับ ระบบกว่าที่จะมาแจ้งอีกทีว่าใครจะได้อันดับหนึ่ง อันดับสอง อันดับสามเนี่ย ตรงนี้เนี่ยแหละมันก็เลยกลายเป็นคอนเทนต์เอามาพูดคุยนะครับ และทาง เอ็น บี เอ เนี่ยเขาไม่มีเขาไม่ยังมีความจำเป็นที่จะต้องมาชี้แจงใดๆทั้งสิ้น เพราะว่านี่คือหวย draft นี่คือ lottery ส่วนอันดับสองนะครับก็คือ San Antonio Spurs ครับ อันดับสามคือ Philadelphia เซเว่นตี้ซิกเซอร์ส และอันดับสี่ก็คือ Charlotte Hornets น่าสงสารและก็น่าเสียดายแทนทีมอย่าง Washington Wizards นะครับ รวมไปถึงทาง
อืม
Utah Jazz สองทีมนี้คือสองทีมที่ผลงานต่ำที่สุดนะครับในฤดูกาลนี้ แต่พวกเขาไม่ได้หวย draft เลยแม้แต่อันดับเดียว และก็ค่อนข้างแน่นอนนะครับว่าอันดับหนึ่งในการ
อืม
draft ปีนี้เนี่ยทุกอย่างพุ่งเป้าไปที่ Cooper Flagg ที่ในวันนี้เนี่ยก็เข้าไปอยู่ในห้องรอประกาศด้วยตอนนี้น่าจะรู้ไกลๆแล้วว่าทีมที่ตัวของเขาจะต้องไปร่วมอยู่เนี่ยคือทีมอะไร ตัวของ Cooper Flagg นี่คือสุดยอดผู้เล่นนะครับ แฟนๆ แล้วก็บรรดาสื่อเนี่ยจับตาดูมาตั้งแต่ระดับมัธยม คว้ารางวัลระดับประเทศ มีอะไรคว้าแทบจะหมดทุกอย่างแล้ว สูง หกฟุตเก้า นะครับ เป็น forward รูปร่างสไตล์การเล่นหลายๆ ต่อหลายอย่างเนี่ยคล้ายๆเจสันเททัมมากๆเลย
ก็ไม่น่าพลาดนะคะ Cooper Flagg ยังไงก็ไปอยู่กับ Dallas Mavericks ค่ะ หวังว่านิโก้คงไม่เลือกผิดคนนะคะทีนี้พอพูดถึงการ
ครับ
draft ค่ะจะมีขึ้นหลัง N B A Finals นะคะ ถ้ายังไงเดี๋ยวจบ N B A Finals ปุ๊บแอดมินจะมาทำ mock draft ให้เพื่อนๆได้รับฟังกันนะคะ ว่าดูแล้วมีผู้เล่นคนไหนที่น่าสนใจบ้าง
อืม
ทีนี้พอแอดมินได้พูดถึงเจสันเททัมค่ะ เราไปชมเกมแรกกันก่อนเลยดีกว่านะคะ Boston Celtics เจอกับ New York Knicks ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ
เกมในวันนี้นะครับถือว่าสำคัญกับทั้งสองฝ่ายมากๆเลย หลายต่อหลายฝ่ายเนี่ยต่างก็มองนะครับว่าถ้าเกิดวันนี้เนี่ยเซลติกสามารถตีเสมอซีรีส์ได้ดีไม่ดี new york knicks อาจจะไม่รอดซีรีส์นี้ก็เป็นไปได้ ดังนั้นในวันนี้ครับมีเท่าไหร่ new york knicks ต้องใส่ให้หมดนะครับแฟนๆที่เข้ามาในสนามหรือว่าจะเป็นแฟนที่อยู่ด้านนอกนะครับวันนี้เนี่ยเต็มที่มากๆเลย แต่พอเริ่มเกมมาเนี่ยกลับกลายเป็นทาง new york knicks นะครับออกตัวไม่ค่อยดีครับเจอพลังการเล่นเกมบุกของเซลติกโดยเฉพาะการยิงสามคะแนนวงนอกวันนี้มาดีเช่นเคยเจสันเททัมในวันนี้เนี่ยมีเกมชั้นยอดมากๆนะครับว่าจะเป็นการยิงการข้ามยิงสามคะแนนยิงสองคะแนนวันนี้เจสันเททัมประสิทธิภาพสูงส่งมากๆเลยครึ่งแรกกดไป
จริงค่ะ
ยี่สิบ แต้มจาก สี่สิบสอง แต้มของตัวเองในเกมวันนี้ ร่วมกับเดอริกไวท์ครับที่วันนี้ก็ยิงสามคะแนนดีเหลือเกินครับยิงสามคะแนนรัวๆเลยทำไป ยี่สิบสาม แต้ม เพียงแต่ว่าพอเข้าสู่ครึ่งหลังเดอริกไวท์เนี่ยอาจจะแผ่วไปหน่อยเจเรนบราวน์วันนี้มีปัญหาการฟาวล์นะครับแต่ก็ทำไป ยี่สิบ แต้มกับเจ็ด rebound เซลติกเนี่ยนำมาตลอดเลยครับตั้งแต่ช่วงท้าย quarter แรกนะครับนำมาเรื่อยๆทรงเกมก็ดูดีกว่าบางช่วงนำห่างถึง สิบสี่ แต้มแม้ว่าการนำมันอาจจะไม่เยอะเหมือนในเกมที่ผ่านมานะครับแต่ทรงเกมทุกอย่างอย่างที่บอกว่าเซลติกเนี่ยดูดีกว่าจริงๆจนกระทั่งเข้าสู่ครึ่งหลังครับเซลติกก็ค่อยๆเริ่มยิงพลาดเจเรนบรันสันวันนี้เนี่ยก็เดินหน้าทำแต้มโกยแต้มสู้กับเจสันเททัมสนุกมากๆนะครับโดยเฉพาะในช่วง quarter ที่สามแลกหมัดกันแบบโอ้โหมันจริงๆคนหนึ่งยิงสามคนหนึ่งเข้าไปลุยทำแต้มแลกกันไปแลกกันมามันมากๆเลยจบเกมวันนี้เจเรนบรันสันทำไปสามสิบเก้าแต้มห้า rebound กับสิบสอง assist โอ จี อานูโนบี้ครับในเกมวันนี้แก้ตัวจากเกมแย่ๆที่ผ่านมาช่วยทั้งยิงสามช่วยทั้งเกมรับช่วยทั้งขโมยทำทุกอย่างช่วยชนวงในช่วย rebound นะครับวันนี้ทำไปยี่สิบแต้มร่วมกับคาร์ลแอนโทนีทาวครับวันนี้ยี่สิบสามแต้มสิบเอ็ด rebound วันนี้ก็ไม่ธรรมดา double double โดยที่ ยี่สิบสาม แต้มที่ทำได้จากคาร์ลแอนโทนีทาวไม่ได้มีการยิงสามคะแนนเลยแม้แต่ลูกเดียวเรียกว่าโจมตีวงในแบบเน้นๆเลยนะครับวันนี้ field goal ของคาร์ลแอนโทนีทาวเนี่ยสูงถึง เจ็ดสิบสามจุดสามเปอร์เซ็นต์ ก็เลยทำให้เขากลายเป็นนักกีฬาคนแรกในประวัติศาสตร์ของ new york knicks ที่มีเกมระดับ ยี่สิบ แต้ม สิบ rebound ด้วยการยิง field goal แต่ระดับอย่างน้อย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ มากกว่าหนึ่งเกมในเพลย์ออฟไม่ธรรมดาจริงๆครับและที่สำคัญมิเคลบริจิตครับไม่พูดถึงไม่ได้ครับวันนี้แสดงให้แฟนๆเห็นอีกครั้งหนึ่งแล้วว่าไอ้สิ่งที่ทีมทุ่มไปเนี่ยไม่ว่าจะเป็นสิทธิ์ draft รอบแรกสิทธิ์การสลับการ draft สิทธิ์ draft รอบสองเท่าไหร่ไปเอาเขามาจากบรุกลินเนสมันคุ้มแค่ไหนเพราะว่าวันนี้เจ้าตัวกดคนเดียวสิบแต้มนะครับจากยี่สิบสามแต้มของตัวเองในช่วง quarter ที่สี่มิเคลบริจิต quarter ที่สี่เนี่ยยิงยังไงก็ลงจริงๆมันมากๆครับใครจะเชื่อว่าซีรีส์นี้นะครับตัวของมิเคลบริจิตเนี่ย
มันมากใช่ค่ะ
ทำแต้มสาม quarter นะหนึ่ง สอง สาม ในช่วงก่อนหน้านี้เกมก่อนก่อนหน้านี้เนี่ยทำรวมกัน ยี่สิบแปด แต้ม แต่เฉพาะเอาแต้มจากในช่วง quarter ที่สี่ทำรวมกันถึง ยี่สิบหก แต้มนะครับ เกือบจะเท่าทั้งเกมที่ตัวเองทำเรียกว่ามาถูกที่ถูกเวลามากๆเลย new york knicks ก็ค่อยๆแซงไปเรื่อยๆครับ แต่แล้วเนี่ยอารมณ์คนเชียร์ทางบ้านด้วย รวมไปถึงทั้งในสนามด้วยนะครับ ทุกอย่างมันสะดุดไปหมดเลย ช่วง สาม นาทีสุดท้ายของเกมการแข่งขันเพราะว่าอยู่ดีเจสันเททัมเนี่ยก็ล้มลงไปนะครับ
อืม
แล้ว โอ จี ก็ตัดบอลไปไปยัดห่วง แฟนๆก็ตกใจเกิดอะไรขึ้น พวกเราดูเกมถ่ายทอดสดอยู่ เรายังไม่เห็นเลยนะครับว่าเกิดอะไรขึ้น ตอนแรกคิดว่าข้อเท้าพลิกหรือเปล่า
ใช่ๆ ตอนแรกก็คิดว่าแค่นั้น
ใช่แต่พอกล้องเขาตัดกลับไปเนี่ย เจสันเททัมเนี่ยนอนดิ้นทุบพื้นแบบส่ายหัวไม่ไหวจริงๆ แล้วก็หิ้วปีกออกไปไม่สามารถจะลงน้ำหนักได้เข้าสู่ห้องพักนักกีฬาต้องใช้รถเข็นนะครับ
ค่ะ
เก้าอี้เข็นพูดผิดเก้าอี้เข็น แล้วเจ้าตัวนี้ก็กุมหน้าแบบเหมือนร้องไห้เลย พวกเราสันนิษฐานนะครับ บรรดาสื่อหลายๆ ต่อหลายสื่อเนี่ยสันนิษฐานว่าอาจจะเป็นเอ็นร้อยหวายที่เท้าฉีก
อืม
ก็ขอว่าอย่าให้เป็นอย่างที่สันนิษฐานกันไว้แล้วกัน
เพราะว่าพอเวลามาดูภาพช้าใช่ไหมแอดมินเองก็บอกว่าดูแล้วอาการแบบนี้
อืม ใช่ฮะ คือมันไม่ได้มีการปะทะ ไม่ได้มีการกระแทกอยู่ดีตัวเขาก็เจ็บทรุดร่วงลงไปเลย
ค่ะ
ต้องรอผล เอ็ม อาร์ ไอ จากทางทีม Celtics ก่อนนะครับ เราต้องมาติดตามข่าวไปด้วยกัน ไม่ว่าเพื่อนๆที่จะเชียร์หรือไม่เชียร์ Celtics ก็ตาม
ค่ะ
ไม่ว่าเพื่อนๆจะชอบหรือไม่ชอบเจสันเททัมก็ตาม แต่ด้วยความที่พวกเราเป็นแฟนกีฬาด้วยกันนะครับ เชื่อเหลือเกินว่าเพื่อนๆก็คิดไม่ต่างกัน ไม่มีใครอยากให้นักกีฬาบาดเจ็บเกิดขึ้นครับ
อืม จริงค่ะ
ไม่มีใครอยากจะดูกีฬาโดยที่นักกีฬาคนหนึ่งบาดเจ็บ ทีมตรงข้ามนักกีฬาด้วยกันเพื่อนร่วมอาชีพด้วยกัน ไม่มีใครอยากให้เกิดการบาดเจ็บ ส่งกำลังใจให้กับเจสันเททัมกันนะครับ
คือแม้แต่ตัวตุนเองอะตุนก็รู้สึกแย่เลยนะคะ พอเวลาเห็นเจสันเททัมเจ็บปุ๊บแบบแบบใจมันแบบใจมันแป้วเลยอะ
จริงๆแล้วในเกมวันนี้เนี่ยตัวของเจสันเททัมเนี่ยทำแต้มมากที่สุดของตัวเขาในเพลย์ออฟปีนี้นะครับ
อือฮึ
แล้วก็ถือว่าเป็นเกมที่ห้านะครับที่ตัวเขาสามารถทำแตะระดับ สี่สิบ แต้มได้ อันนี้นี่เทียบเท่ากับแลร์รี่เบิร์ดเทียบเท่ากับจอห์นฮาวิเชกนะครับตำนานของทีม ทั้งสามคนนี้คือคนที่ทำแตะระดับ สี่สิบ แต้มมากที่สุด แต่สุดท้ายครับพอไม่มีเจสันเททัมทุกอย่างมันก็ค่อนข้างรวนนะครับ new york knicks ก็อัดเป็นชุดๆเลย
อือฮึ
และสามารถเอาชนะไปได้ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดต่อหนึ่งร้อยสิบสาม ขึ้นนำซีรีส์ สามต่อหนึ่ง พวกเขามีโอกาสที่จะเข้าสู่นัดชิงสายครั้งแรกในรอบ ยี่สิบห้า ปีแล้วครับ
ในขณะที่โอกาสของ new york knicks นะคะสูงมาก ๆ เลยในการเข้าสู่นัดชิงสายค่ะ แต่ว่าตอนนี้สำหรับบอสตันเซลติกส์นะคะพวกเขาต้องสู้ตายจริง ๆ ค่ะ เพราะว่าโอกาสที่พวกเขาจะรอดเนี่ยเหลือเพียงแค่ไม่ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเองนะคะ ในประวัติศาสตร์มี สิบสาม ทีมที่ตามอยู่ สาม ต่อ หนึ่ง ค่ะ แล้วกลับมาชนะซีรีส์ได้ ครั้งสุดท้ายเกิดขึ้นเมื่อปี สองพันยี่สิบ ใน bubble นั่นก็คือทีมเดนเวอร์นักเก็ตส์ค่ะ พี่ใหญ่ของทีมนะคะอย่างอัลฮอร์เฟอร์ค่ะ ก็บอกว่าตอนนี้พวกเราทุกคนจะต้องเดินหน้าต่อไป เบื้องต้นพวกเราจะต้องเก็บเกมในบ้านให้ได้ก่อนแล้วค่อยว่ากันคือตอนนี้เซลติกส์คงจะต้องมองไปแบบเกมต่อเกมไปแล้วค่ะ
อืม
เพราะว่าพวกเขาขาดผู้นำของทีมอย่างเจสันเททัมทุกคนจะต้องร่วมแรงร่วมใจกันต่อสู้ ทีนี้ค่ะเอมิเน่บอสตันเซลติกส์ก็ไม่มีเจสันเททัมและขยับมาดูวอริเออร์ที่ไม่มีสเตฟหน่อย วันนี้เจอกับทีวูฟเจอกับฝูงหมาป่าค่ะ
การบาดเจ็บนี่มันน่าเซ็งจริงๆนะครับ จากซีรีส์ที่มันน่าจะเป็นซีรีส์ที่สนุกมากๆ
อืม
กลับกลายเป็นซีรีส์ที่สู้กันไม่ไหว
อืม
ในเกมวันนี้เราก็ต้องชื่นชมการเล่นเกมรับของทั้งทีวูฟมากๆนะครับ พวกเขายังคงทำได้ดีอย่างต่อเนื่อง วันนี้เบรกการยิง สาม คะแนนวงนอกของ Golden State Warriors ได้ชะงักมากๆเลย วันนี้ทั้งเกม Golden State Warriors ยิง สาม คะแนนลงไปเพียงแค่ แปด ลูก จิมมี่บัตเลอร์ตัวหลักของทีมที่ควรจะต้องก้าวขึ้นมานะครับ วันนี้เขาพยายามยิงน้อยเกินไป มีเพียงมีการพยายามยิงเพียงแค่ เก้า ครั้งเท่านั้นเอง น้อยกว่าเดรมอนกรีนน้อยกว่าโพเชมสกี้แบบนี้ลำบากมากๆนะครับ มีเพียงแค่ สิบสี่ แต้ม เดรมอนกรีนเองวันนี้ก็ สิบสี่ แต้มทำเกมบุกของตัวเองอย่างเต็มที่ แต่ในส่วนของเกมรับวันนี้เอาจริงๆแล้วยังเบรกเกมบุกของมินนิโซตาทิมเบอร์วูฟไม่ได้เลยนะครับ เจาะวงในซ้ายขวาหน้าหลังนี่คือวันนี้เห็นแล้วก็ลำบากใจแทนเดรมอนกรีนครับ เพราะว่าเอาไม่อยู่จริงๆต้องดึงเสื้อต้องกระแทกต้องตัดฟาวทำทุกอย่างแล้วมันไม่ไหวจริงๆ รูปร่างมันแตกต่างเกินไป ในส่วนของโปเชมสกี้ตอนแรกๆเปิดมาเหมือนจะดี
ค่ะ
แต่หลังจากนั้นก็แป๊กแล้วก็หายไปนะครับ วันนี้มี สิบเอ็ด แต้ม การยิง field goal ก็อยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเอง การยิง สาม คะแนนวันนี้ก็ไม่ลงเลยสักลูกเดียว เขาแทบจะไม่มีโอกาสยิงดีๆเลยนะครับ จังหวะที่ยิงแต่ละลูกเนี่ยก็คือโดนโดนประกบติดต้องยิงเพราะว่า shot clock กำลังจะหมด หรือว่าก็เป็นการยิงที่ค่อนข้างไกลไม่ใช่จังหวะของตัวเอง มันไม่ง่ายเหมือนตอนที่ทีมมี Stephen เคอรีบัดดี้ฮิลก็เช่นเดียวกันครับ อารมณ์เดียวกับโพเชมสกี้กว่าจะได้ยิงแต่ละลูกนี่มันยากมากๆเลย สิบสาม แต้มในวันนี้ยิง สาม คะแนนไป สอง ลูกของบัดดี้ฮิลนี่ก็ถือว่าสุดๆ แล้วที่ตัวของเขาจะทำให้กับทางทีมได้แกรี่เพตัน the second หรือว่าจะเป็นคาวอลูนี่ลงมาเนี่ยนะครับ เราจะเห็นเลยว่าเขาพยายามทุกอย่างนะครับ ช่วยทีม rebound ช่วยเกมรับ จังหวะที่จะเข้าไปวางบอลเข้าไปตีแป้นด้านในเนี่ยมันยังยากเลย ลูกง่ายๆ แต่ยากแบบนี้เนี่ยมันแสดงให้เห็นว่าเกมรับวงในของทีวูฟมันแน่นขนาดไหน มันอึดอัดขนาดไหน มันกดดันขนาดไหนนะครับ ไม่อย่างนั้นนักกีฬาระดับนี้ไม่มีทางที่จะตีแป้นพลาดอย่างแน่นอน เรียกว่าทั้งการเล่นเกมรับวงในวงนอกวันนี้ทีวูฟเนี่ยน่ากลัวมากๆเลย จะมีอยู่คนหนึ่งที่พยายามเจาะวงในทำแต้มเก็บฟาวล์ของตัวเองได้นะครับ ยังคงอยู่ในเกมที่ดีของตัวเองนั่นคือโจนาธานคูมิงกาวันนี้ ยี่สิบสาม แต้มนะครับ แต่ว่าการ rebound การช่วยในส่วนอื่นๆ ก็ยังคงน้อยเกินไป ในส่วนของทีวูฟเองนี่ก็ชัดเจนครับ ในช่วงแรกๆเนี่ยเปิดเกมบุกผ่านจูเลียสแรนโดลจูเลียสแรนโดลในตอนนี้เนี่ยเหมือนกำลังเขียนตำนานบทใหม่ของตัวเองขึ้นมาในเพลย์ออฟปีนี้ ให้แฟนๆทั้งโลกเนี่ยลืมตัวเขาตอนที่อยู่ในเพลย์ออฟกับ new york knicks
ลืมไปเลยจริงๆนะ
ลืมไหมฮะ ลืมจริงๆ
ใกล้ละอีกนิดนึง อีกนิดนึง
เพราะว่าเพลย์ออฟปีนี้จูเลียสแรนโดล
ดีมาก
ดีจริงๆครับ ไม่ว่าจะเป็นการชนเปิดพื้นที่ทำแต้มของตัวเอง หมุนยิง fadeaway ระยะกลาง
อืม
ยิง สาม คะแนน step back ยิง สาม ทำได้หมด ไม่ว่าจะเอาผู้เล่นตัวใหญ่มาประกบเขาก็เร็วกว่า
ค่ะ
เอาตัวเล็กเข้ามาประกบก็โดนชนโดนกระแทกเปิดพลังยันมากเข้าไปตายหมดทุกราย วันนี้เนี่ยโหร้อนแรงมากๆ เกมนี้เนี่ยกดไป สามสิบเอ็ด แต้ม ห้า rebound นะครับ เกมที่ผ่านมาทำ triple double ครั้งแรกในชีวิตเพลย์ออฟของตัวเอง วันนี้ สามสิบเอ็ด แต้มก็เป็นแต้มที่มากที่สุดในชีวิตการเล่นเพลย์ออฟของจูเลียสแรนดลเช่นเดียวกันเรียกว่าทั้ง สอง เกมนี้เนี่ยโอ้โหจูเลียสแรนดลมีผลมหาศาลมากๆเลยนะครับ สาม คะแนนวันนี้อีก สี่ ลูก ก็เลยทำให้ในเพลย์ออฟปีนี้นะครับตัวของเขาทำแตะระดับอย่างน้อย ยี่สิบห้า แต้มได้ถึง สาม เกมแล้ว ย้อนกลับไปตอนที่อยู่กับ new york knicks ตั้งนานเนี่ยทำแตะระดับ ยี่สิบห้า
จริง
แต้มในเพลย์ออฟเนี่ยได้แค่ครั้งเดียวเท่านั้นเอง
จะบอกว่าตอนนี้นี่ลบคำวิพากษ์วิจารณ์ที่แบบเคยโดนมานะคะ
อืม
บอกว่าเขาเนี่ยไม่ใช่ของจริงในฤดูกาลปกติแต่ทำได้พอเราเข้าสู่เพลย์ออฟปั๊บหาย
ใช่
พอเวลามาเป็นฤดูกาลนี้อยู่กับทีวูฟสิคะ โอ้โห ตั้งแต่เก็บ แอล เอ Lakers แล้วนะ คือจูเลียส แรนเดิลนี่สุดยอดมาก
นี่คือการเล่นที่กลบเสียงวิจารณ์ครับนี่คือสิ่งที่จูเลียสแรนดอลสามารถทำได้พอเข้าสู่ครึ่งหลังเนี่ยครึ่งแรกเนี่ยยังพอสู้ได้นะครับแต่พอเข้าสู่ครึ่งหลังปุ๊บเรียบร้อยเลยโดยเฉพาะช่วง
อืม อืม
quarter ที่สามเพราะอะไรเพราะว่าจ่าฝูงหมาป่าที่โหดร้ายอย่าง anthony'edward เริ่มเดินเครื่องขย่ำครับใครจะเชื่อครับพอ
อืม
quarter ที่สามมาเนี่ยเหมือนเร่งเครื่องจริงๆนะฮะทั้งยิงสามทั้งเข้าไปวางบอลเลื้อยซ้ายเลื้อยขวาหน้าหลังวางบอลซ้ายวางบอลขวายิงสามคะแนนต่อเนื่องกดคนเดียวสิบหกแต้มจากสามสิบแต้มของตัวเองในช่วง quarter ที่สามคนเดียวทำสิบหกแต้มในขณะที่ quarter ที่สาม Golden State Warriors ทั้งทีมทำได้สิบเจ็ดแต้มแล้วแบบนี้จะสู้ยังไงไหวครับช่องว่างแตกต่างกันถึงยี่สิบสองแต้มยี่สิบสองแต้ม ที่ T-Wolves ทำได้เหนือกว่า Golden State Warriors ถือว่าเป็นแต้มที่เหนือกว่าเหนือที่สุดในประวัติศาสตร์ Playoff ที่ T-Wolves ทำใส่ใน quarter เดียวได้ ไม่น่าเชื่อนะครับมันมาเกิดขึ้นในช่วงครึ่งหลังในซีรีส์นี้เนี่ยมันมีเรื่องแปลกก็คือ anthony'edward เนี่ยเหมือนหนังคนละม้วนครึ่งแรกกับครึ่งหลังซีรีส์นี้เนี่ยเขาทำแต้มแต้มส่วนทั้งซีรีส์นี้นะครับมาจากครึ่งหลังกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นี่คือความน่ากลัวของ anthony'edward หลังจากตอนนั้นครับเกมโมเมนตัมต่างๆมันก็พังลงเพราะว่าเจอทีวูฟเนี่ย run สิบเจ็ดศูนย์ สิบเจ็ดศูนย์ ปุ๊บหลังจากนั้นไม่สามารถกลับมาได้เลยหมดจะพยายามเร่งยังไงก็แล้วแต่นะครับเร่งยังไงก็ไล่ไม่ทันครับจบเกมทีวูฟเอาชนะไปได้หนึ่งร้อยสิบเจ็ดต่อหนึ่งร้อยสิบขึ้นนำซีรีส์ตามคาดนะครับสามต่อหนึ่ง
คือใครที่ไม่ได้ดูเกมนี้นะคะ อาจจะรู้สึกว่า เอ๊ะ แต้มก็สูสีนี่เกมสูสีเปล่าแต่จริงๆแล้วเกมไม่ได้สูสีเลยนะคะ
อืม
เพื่อนเกมขาดแล้วค่ะ ก็เป็นเวลาของทัพสำรองค่ะ ไล่ยังไงก็ไล่ไม่ทันแล้วจริงๆ เกมรับของ T-Wolves นี่คือแน่นมากๆถึงตัวค่ะ เล่นลำบากมากๆทำให้วันนี้นะคะ Golden State Warriors เนี่ยที่โดยปกติแล้วอาวุธของพวกเขาก็คือการยิง สาม คะแนน วันนี้ยิง สาม คะแนนลงเพียงแค่ แปด ลูกเท่านั้นเลยค่ะไทยในขณะที่ T-Wolves ยิงลงไป สิบห้า ลูก การขาดสเตฟนี่คือมันไม่ไหวจริงๆนะคะเอมิเน่นอกจากจะขาดพลังการเล่นเกมบุกพลังการยิง สาม แล้วยังไม่พอค่ะ ยังขาด spacing ไม่มีคนถ่างโซนให้ด้วยนะคะ แล้วก็ไม่มีใครดึงตัวประกบดึงตัวคนเล่นเกมรับเลย
อืมใช่
เพื่อนๆที่เล่นอยู่วันนี้ก็คือเล่นยากมากๆ ตัวประกบเกมรับนี่คือถึงกันหมดจริงๆค่ะ หลังจากจบเกมสตีฟเคอร์ก็พูดถึงการเล่นของจิมมี่บัตเลอร์นะคะ ว่าส่วนหนึ่งเป็นเพราะเกมรับของ T-Wolves แน่นมากๆ พื้นที่ในการเล่นของจิมมี่บัตเลอร์เนี่ยเลยไม่ค่อยอำนวยเท่าไหร่ค่ะทำให้เขาเล่นเกมบุกยากเกมของจิมมี่วันนี้เลยไม่ค่อย aggressive ด้วยนะคะ ในส่วนของเดรมอนกรีนก็บอกค่ะ ไม่อยากให้สเตฟฝืนกลับมานอกจากว่าพร้อมจริงๆนะคะ แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดตรงนี้ก็คือทุกคนจะต้องหาทางเอาชนะให้ได้ แม้ว่าจะมีหรือไม่มีสเตฟก็ตาม ความมันแบบนี้ในเพลย์ออฟยังคงมีให้เพื่อนอย่างต่อเนื่องนะคะ แล้ววันพรุ่งนี้ค่ะลุ้นกันต่อเริ่มกันที่ หกโมงเช้าเลยเพเซอร์ไปเยือน Cleveland Cavaliers ต่อกันที่ แปดโมงครึ่งเดนเวอร์นักเก็ตเจอกับ โอ เค ซี Thunder แล้วเจอกับพวกเราใน Payback แบบนี้ความมันแบบนี้มีให้เพื่อนใน Payback ทุกวันเลยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆ วันนี้มีใครดูเกมกับพวกเราอยู่บ้าง เกมแรกนี่ก็แบบลุ้นแบบสุดๆ จริงๆนะ
ปรับอารมณ์ไม่ทัน
พอเกมสองเออปรับอารมณ์กันไม่ทันจริงๆ เพื่อนๆ เป็นยังไงบ้างคะ คอมเมนต์มาคุยกันที่คอมเมนต์ด้านล่าง ท้ายสุดนี้ไม่พลาดคอนเทนต์สุกๆ อย่าลืม subscribe นะคะ ที่โลโก้ ยี่สิบสาม Mania ตรงกลางนี่เลยค่ะ เพราะ เอ็น บี เอ คือที่ได้ของพวกเรา ยี่สิบสาม Mania วันนี้พวกเราทั้งสองคนขอบคุณทุกคนมากนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ ขอให้เททัมไม่เป็นอะไรหนัก